อีกหนึ่งเรื่องนะคะพี่ส้มโอที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยลดลงเลยแถมที่เพิ่มขึ้นมาขึ้นด้วยซ้ำนะคะกับภัย มิจฉาชีพทางออนไลน์ต้องบอกว่า
ออนไลน์ ค่ะ
ETDA ค่ะเขามีการสร้างภูมิคุ้มกันให้คนไทยกับกิจกรรมนี้นะคะซึ่งสพธอค่ะเขาปักหมุดสงขลาเปิดกิจกรรมหนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA สร้างภูมิคุ้มกันให้คนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์รณรงค์ชาวสงขลาค่ะให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพทำธุรกรรมออนไลน์อย่างปลอดภัยค่ะ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสพธอนะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมปักหมุดที่จังหวัดสงขลาค่ะเขาจัดกิจกรรมหนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA สร้างภูมิคุ้มกันให้คนไทยทันโรเท่าทันปัญหาออนไลน์ภายใต้โครงการพัฒนาความร่วมมือเครือข่ายต้านการป้องกันและจัดการปัญหาธุรกรรมทางออนไลน์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ภัยจากการทำธุรกรรมออนไลน์โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็ประชาชนทั่วไปเข้ารวมและก็ได้พิธีเปิดนะคะมีนายมหามะพีสกรีวาแม่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานค่ะ ทางด้านของนายมีธรรมณระนองรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ก็เปิดเผยนะคะว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นหนึ่งในยี่สิบสองจังหวัดที่มีการร้องเรียนมาที่มาที่ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์หรือว่าหนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA เนื่องด้วยว่าสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจจึงตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพค่ะส่วนใหญ่ที่ร้องเรียนเข้ามาก็มักจะเป็นเรื่องของการซื้อขายออนไลน์ที่มาในรูปแบบสินค้าไม่ตรงปกมังลอกเก็บเงินปลายทางมังแล้วก็ลอกให้ลงทุนค่ะดังนั้นนะคะกิจกรรมในกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีการจัดบูธนิทรรศการแสดงเรื่องราวข้อมูลความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศูนย์ช่วยเหลือแล้วก็จัดการปัญหาออนไลน์เปิดเวทีเสวนาแชร์ความรู้และก็ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาทางออนไลน์กรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริงให้เกิดความรู้ความเข้าใจข้อพึงสังเกตควรระวังการปฏิบัติและก็ภัยจากการทำธุรกรรมออนไลน์ค่ะ
โดยมีวิทยากรจากภาครัฐเอกชนและประชาสังคมประกอบด้วยสำนักงานสถิติศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดบริษัท เฟซบุ๊ก ประเทศไทยบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนสำนักงานสภาองค์กรผู้บริโภคและสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติรวมถึงหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องมารวมกันเสวนานะคะทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างเกราะป้องกันภัยออนไลน์ให้แก่หน่วยงานและประชาชนโดยมุ่งเน้นการทำงานเชิงรุกอย่างมีประสิทธิภาพลดการเกิดปัญหาในวงกว้างรวมถึงการบูรณาการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคและสร้างความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมทางออนไลน์ให้คนไทยปลอดภัยเพื่อก็ตามหากเผลอตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์นะคะก็สามารถติดต่อร้องเรียนไปยังสายด่วน call center หนึ่งสองหนึ่งสอง ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เลยจัดทำเพิ่มนะครับก็จริงๆแล้วสงขลาเองเนี่ยก็จะอยู่หนึ่งใน ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับที่มีเรื่องร้องเรียนเข้าไปนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่าจังหวัดใหญ่ๆที่มีเศรษฐกิจดีเนี่ยก็จะเป็นเหยื่อพวกนี้เยอะนะเพราะเขาใช้พวกการซื้อขายออนไลน์เยอะนะ หนึ่งเลยก็คือเปิดโอกาสนะครับให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับทั้งทั้งทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยได้มีเวทีในการที่จะมาพูดแล้วก็แชร์ว่าในแต่ละด้านเนี่ยมีวิธีการแก้ยังไงนะครับเพราะว่า ดิจิทัลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ข้อยากของมันคือเวลามันทำผิดแล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวกับหลายกฎหมายหลายฉบับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้ต้องมาร่วมมือกันนะครับในการที่จะแก้ไขนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวทีหนึ่งอย่างเช่นสคบ อย ธนาคารแห่งประเทศไทยสภาองค์กรผู้บริโภคนะครับรวมถึงหน่วยงานอื่นๆอย่างไปรษณีย์ไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ